สวัสดีค่ะ มาดูสินค้ารุ่นนี้กันนะคะ ถือสวยๆกันเลยค่ะ นี่มีสีสันเยอะมากมายนะคะ ลูกค้า มีสายคล้องมือถือสะดวก นี่อันนี้สีส้มปักดอกรหัสสามหนึ่งศูนย์นะคะ มีสามช่องซิปค่ะ ใส่เงินได้เป็นฟ่อนๆค่ะ ใส่เงินพับครึ่งนะคะ ลูกค้า ได้ทุกแบงค์ไม่ต้องกลัวเงินติดนะคะ ใส่บัตรได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนกันเลยค่ะ จัดเข้าไปสิบใบยี่สิบใบจัดได้เลยค่ะ แนวตั้งได้แนวนอนได้นะ ด้านหลังมีหนึ่งซิปสำหรับใส่เหรียญใส่แหวนใส่สร้อยทองใส่อะไรก็ได้แล้วแต่จะใส่เลยนะคะ รหัสสามหนึ่งศูนย์มีทั้งปักดอกไม้แล้วก็ไม่ปักดอกไม้ค่ะ นี่อันนี้ไม่ปักดอกไม้สำหรับคนชอบเรียบๆนะ สีสันสดใส อันนี้รหัสสามหนึ่งหนึ่งจ้า มีสี่ช่องซิปกันเลย บนสองหน้าหนึ่งหลังหนึ่งค่ะ ขนาดเดียวกันนะคะ ลูกค้า ถือสวยๆค่ะ